สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นตัวแปรนะก็จะมี สมการ Cauchy-Euler นะสมการเลอจอง แล้วก็ การหาผลเฉลยในรูปแบบของอนุกรมอนันต์อนุกรมเทเลอร์ โฟเบนิอุสนะอันนี้เป็นตอนที่1เนี่ย เอาหัวข้อ 8.1 กัน สมการ Cauchy-Euler รูปแบบของสมการ Cauchy-Euler นะก็จะมีค่าคงตัวนะ a0 x กำลัง n อนุพันธ์อันดับที่ n ของ y เทียบกับ x a1 x กำลัง n ลบ1อนุพันธ์อันดับที่ n ลบ1ของ y ดิฟเทียบกับ x นะจนกระทั่งถึง ค่าคงตัว an คูณกับ y เฉยๆนะเท่ากับ fx นะ เพราะการหา ผลเฉลยของสมการ Cauchy-Euler นะก็จำเลยเปลี่ยนตัวแปรนะ เดิมตัวแปร x เนี่ย เปลี่ยนเป็น e กำลัง t x เท่ากับ e กำลัง t นะก็ t เท่ากับ log x นะ พอ t เท่ากับ log x อนุพันธ์ dt by dx ก็1ส่วน x นะ ก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะ พจน์ของอนุพันธ์ dy by dx ไปเป็นในเทอมของตัวแปร t ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเจอสมการ Cauchy-Euler เนี่ย ดูรูปแบบทั่วไปเสร็จแล้วแทนค่าตัวแปร x เท่ากับ e ยกกำลัง t เนี่ยส่วนที่เหลือก็ใช้สูตรอนุพันธ์แบบแคลคูลัส 1 จัดรูปพิชคณิต
การหาผลเฉลยของสมการเนี่ยสมการ Cauchy-Euler นะ ให้แทนค่า x เท่ากับ e ยกกำลัง t ตัว t ก็คือ log x เนี่ย dt by dx ก็คือ d log x by dx ก็ได้1ส่วน x พจน์ของ dy by dx เนี่ยขั้นที่ 1 เอากฎลูกโซ่มาช่วยนะ dy by dt คูณกับ dt by dx dt by dx ก็อนุพันธ์ตัวนี้นะ1ส่วน x 1ส่วน x dy by dt นะ ต่อไปก็ย้ายข้าง x มาทางด้านนี้เห็นไหม x dy by dx นะ ถูกแทนด้วย dy by dt ต่อไปอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y diff เทียบกับ x เนี่ย อันนี้ก็ใช้เนื้อหาแคลคูลัส1อ่ะนะ dy by dx และ diff อีกครั้งหนึ่ง นะ d by dx อันนี้ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y diff เทียบกับ x dy by dx เนี่ยนี่จัดรูปไว้แล้วเนี่ย1ส่วน x dy by dt ขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟังก์ชัน 2 ตัวคูณกัน เพราะบรรทัดนี้ก็คืออนุพันธ์ผลคูณเนี่ย ตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ของตัวหลังเนี่ย บวกด้วยเนี่ย ตัวหลังอยู่กับที่อนุพันธ์ของตัวหน้าเนี่ยอนุพันธ์ของ1ส่วน x ก็ได้เป็นลบ1ส่วน x กำลัง2ต่อไปก็จัดรูปพิชคณิตนะ dx ตัวนี้ d by dx เนี่ยตัวนี้ d by dt ความหมายก็คือเอากฎลูกโซ่มาใช้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมตัวนี้ dt อันนี้ dt คือกฎลูกโซ่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y diff เทียบกับ t dt by dx ก็เป็น1ส่วน x อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว1ส่วน x กับ1ส่วน x ตัวนี้รวมกันก็เป็น1ส่วน x ยกกำลัง2เราก็สามารถที่จะดึงตัวร่วม1ส่วน x กำลัง2ออกมาได้
บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี้นะ dy by dt diff เทียบกับ t ก็เป็นอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y diff เทียบกับ t เนี่ย dt by dx เนี่ยจัดรูปไว้แล้วเมื่อกี้คือ1ส่วน x ดึงตัวร่วม1ส่วน x กำลัง2ไว้ด้านหน้า เอา x กำลัง2คูณไขว้มาด้านนี้เนี่ยก็แปลว่า x กำลัง2คูณกับอนุพันธ์อันดับที่2เนี่ยเขียนในเทอมของ ตัว y กับตัว t ได้ตัวนี้เนี่ย ในทำนองเดียวกันนะถ้า x กำลัง3 diff 3ครั้งของ y เทียบกับ x ก็จัดรูปเหมือนกันเนี่ย เพราะสมการเดิมมี x กับ y สมการใหม่เมื่อแทนค่าแล้วเนี่ยจะเหลือแค่ y กับ t เนี่ย ส่วนค่าคงตัวนะเดิมเป็น a 0 a 1 a 2ก็จัดรูปใหม่ก็เรียกเป็น b 0 b 1เนี่ย เพราะโครงสร้างขณะนี้เนี่ย ด้านนี้นะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์สัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัว ด้านนี้นะเจอตัว x ในสูตรของ fx ก็แทนด้วย e กำลัง t เนี่ย ก็กลายเป็นเนี่ย สมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ n สัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัว ใช้ความรู้ก่อนหน้านี้นะ หาผลเฉลยเฉพาะหาผลเฉลยทั่วไปนะ1ส่วน pd กระทำอะไร ใช้ความรู้ก่อนหน้านี้ได้หมดเลยเนี่ย หลักคิดของสมการ Cauchy-Euler ก็คือแทนค่า x เท่ากับ e กำลัง t นะส่วนที่เหลือจัดรูปพิชคณิต ตัวอย่าง 8.1.1 จงหาผลเฉลยของสมการ อันนี้ก็สมการ Cauchy-Euler นะ x กำลัง2นะอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y ที่เทียบกับ x ลบ 4x dy by dx บวก 4y เท่ากับ x กำลัง2 แทนค่า x เท่ากับ e กำลัง t จัดรูปพีชคณิตนะ x dy by dx เปลี่ยนเป็น dy by dt x กำลัง2นะ อนุพันธ์อันดับที่2ของ y diff เทียบกับ x นะก็เป็นอนุพันธ์อันดับที่2ของ y diff เทียบกับ t ลบด้วย dy by dt แทนค่าในสมการเดิมเนี่ย แทนค่าแล้วเนี่ยจัดรูปเสร็จแล้วจะต้องกลายเป็นสมการที่เนี่ยสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัว1ลบ5บวก 4y ตัวนี้นะ x กำลัง2นะ x มันคือ e กำลัง t เนี่ยอันนี้ก็กลายเป็น e กำลัง 2t สมการนี้เนี่ยใช้ความรู้ ก่อนหน้านี้นะ1ส่วน pd กระทำลากสมการช่วยนะ ในที่นี้ก็ขอคิดเลขเร็วขึ้นนิดหนึ่งลากสมการช่วยคือ1กับ4นะเพราะฉะนั้นสูตรคำตอบก็เป็น c1 e กำลัง t บวก c2 e กำลัง 4t เนี่ย e ยกกำลัง 2t เนี่ยเอา1ส่วน pd มากระทำเนี่ย pd ในที่นี้ก็คือ d กำลัง2ลบ 5d บวก4เนี่ยก็ได้เป็น ลบ1ส่วน2 e กำลัง 2t แทนค่า e กำลัง t ด้วย x ก็เป็น c1x บวก c2x กำลัง4ลบด้วย x กำลัง2ส่วน2นะนี่ก็เป็นวิธีหาผลเฉลยของสมการ Cauchy-Euler ใช้เครื่องคิดเลขกันนะ อันนี้ก็สมการในเทอมตัวแปร t นะสูตรคำตอบคือ c1 e กำลัง t บวก c2 e กำลัง 4t นะถ้าใช้ dsolve เฉยๆมันจะพิมพ์เป็น exp วงเล็บ t นะถ้าใช้คำสั่ง traditional form เนี่ยรูปแบบที่นิยมนะ ก็จะเป็นสูตรอย่างนี้ อันนี้ก็แนะนำสูตรคำนวณแนะนำเครื่องคิดเลขนะถ้าอยากได้คำตอบตั้งแต่โจทย์บรรทัดแรกก็พิมพ์ตัวนี้ลงไปเลย พิมพ์แล้วได้สูตรคำตอบเหมือนกับที่เราทำเมื่อตะกี้เนี่ยตัวอย่าง 8.1.2 จงหาผลเฉลยของสมการ x กำลัง3นะอนุพันธ์อันดับที่3ของ y diff เทียบกับ x ลบ 4x กำลัง2อนุพันธ์อันดับที่2ของ y diff เทียบกับ x บวก 8x dy by dx ลบ 8y เท่ากับ4 log x อันนี้ก็เป็นสมการ Cauchy-Euler นะ แทนค่า x เท่ากับ e กำลัง x ตัวนี้ก็จัดรูปไว้แล้วนะในตัวอย่างที่ผ่านมา x คูณกับ dy by dx เท่ากับ dy by dt เดี๋ยวพจน์นี้ก็จะถูกแทนที่เนี่ย x กำลัง2อนุพันธ์อันดับที่2ของ y diff เทียบกับ x นะจัดรูปไว้แล้วเมื่อตะกี้นี้นะพจน์นี้เดี๋ยวก็ถูกแทนที่ได้ ถัดไป อนุพันธ์อันดับที่3ของ y diff เทียบกับ x นะคูณ x กำลัง3เราก็หาพจน์นี้ก่อนอนุพันธ์อันดับที่3นะใช้ความรู้แคลคูลัส1ก็ หาทีละขั้นตอนนะ d by dx ของอนุพันธ์อันดับที่2นะอนุพันธ์อันดับที่2นี้คำนวณไว้แล้วนะในตัวอย่างที่ผ่านมานะก็คือ1ส่วน x กำลัง2คูณกับพจน์นี้โครงสร้างขณะนี้ก็กลายเป็นดิฟผลคูณนะ1ส่วน x กำลัง2คูณกับของในวงเล็บนี้อนุพันธ์ตัวหน้านะก็เป็นลบ2ส่วน x กำลัง3ตัวหลังอยู่กับที่ บวกด้วยนะตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหลังก็ d by dx ของพจน์นี้อันนี้ก็ลอกลงมาเฉยๆก่อนนะตัวนี้นะนี่ d by dx แต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็น d by dt ก็แปลว่าเอากฎลูกโซ่มาช่วยเห็นไหม ไขว้มาที่นี่ dt by dx พจน์หน้านี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะเพราะว่ามันเป็น dy by dt ครบถ้วนหมดแล้วต่อไปกระจายสูตรนะ dt by dx นะเคยคำนวณไปแล้วนะก็ diff log อ่ะนะ diff log ก็ได้เป็น1ส่วน x diff เทียบกับ t นะกระจายเข้ามาในนี้นะ นี่ diff เทียบกับ y 2ครั้งก็กลายเป็นอนุพันธ์อันดับที่3ของ y diff เทียบกับ t d by dt เจอพจน์นี้ก็กลายเป็นอนุพันธ์อันดับที่2ของ y diff เทียบกับ t ก็แปลว่าอนุพันธ์อันดับที่3ของ y diff เทียบกับ x จัดรูปไว้แล้วนะกระจายจนกระทั่งนะเห็นว่ามันเป็นอนุพันธ์ของ y diff เทียบกับ t ครบถ้วนละนะ เดี๋ยวเราก็จะรวมเทอมกันต่อไป จัดรูปพีชคณิตเสร็จแล้ว อนุพันธ์อันดับที่3ของ y diff เทียบกับ x คือ1ส่วน x กำลัง3นะแล้วก็คูณด้วยสูตรในวงเล็บนี้ ย้าย x กำลัง3มาคูณนะนี่ก็เป็นรูปแบบที่เราจะแทนค่าในสมการคอชีออยเลอร์เนี่ย แทนค่าละอนุพันธ์ที่3ของ y diff เทียบกับ x แทนค่า อนุพันธ์อันดับที่2ของ y diff เทียบกับ x แทนค่าแล้ว dy by dx แทนค่าแล้วเนี่ย เหลือแต่เทอมของ x กับ t แทนค่าเบ็ดเสร็จแล้วลงตัวพอดีจะต้องเป็น สมการที่สัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัวสมการช่วยคืออะไร r กำลัง2ลบ7 r กำลัง3ลบ 7r กำลัง2บวก 14r ลบ8เท่ากับ0หารากสมการช่วยนะก็ไปทบทวนแยกตัวประกอบนะรากสมการช่วยมี1 2และ4เนี่ยอันนี้ตัวอย่างบทที่8แล้วนะ ก็ข้ามรายละเอียดเรื่องแยกตัวประกอบถัดไปนะ4 log x แทนด้วย 4t ละ yp เท่ากับ1ส่วน pd กระทำกับพหุนามหลักคิดก็คือเอา1ส่วน pd ไปเขียนเป็นพหุนามในเทอมของตัว d นะก็เขียนแค่พหุนามดีกรี1พอละ แล้วก็มาทำกับ 4t นะในส่วนนี้ลองไปฝึกทำนะต้องได้คำตอบตรงกัน ได้ yc ได้ yp แล้ว มาเขียนไปสู่คำตอบแทนค่ากลับในเทอมของตัวแปร x ตัว t ก็เปลี่ยนเป็น log x อันนี้ก็เป็นผลเฉลยของสมการ Cauchy-Euler ใช้เครื่องคิดเลขนะ Mathematica เนี่ยก็ตรวจสอบคำตอบดูว่าจัดรูปเป็นตัวแปรของ t แล้วคำตอบต้องตรงกันเนี่ย แทนค่าด้านนี้0พอเปลี่ยนเป็น 4t คำตอบต้องตรงกันเนี่ย หรือโจทย์ดั้งเดิมเลยเนี่ยพิมพ์โจทย์มา x กำลัง3นะ y เนี่ยสัญลักษณ์อนุพันธ์ที่3นะ 4x กำลัง2 y double prime 8x y prime ลบ 8y เนี่ย log ของ Mathematica นะ log ฐาน e ก็ตามเนี่ยนะมันใช้เป็น L ตัวใหญ่ OG พิมพ์ออกมาแล้วสู่คำตอบต้องตรงกันนะนี่ก็แนะนำเครื่องคิดเลขนะการหาผลเฉลยของสมการแบบโคชีออยเลอร์นะทำได้อีกหนึ่งวิธีก็คือแทนค่า y เท่ากับ x กำลัง m และแก้สมการหาค่า m ตัวอย่าง 8.1.3 สมการคอชีออยเลอร์ตัวนี้แทนค่า x เท่ากับแทนค่า y เท่ากับ x กำลัง m อันนี้ก็อนุพันธ์แบบแคลคูลัส1ปกติอะนะอนุพันธ์แบบแคลคูลัส1แทนค่าและนะ จากสมการนี้นะแทนค่าจะพบว่าพอแยกตัวประกอบเสร็จแล้วเนี่ยนะอนุพันธ์หายไปหมดแล้วนะ อนุพันธ์อันดับที่3อันดับที่2อันดับที่1หายไปหมดแล้วตัวแปร y หายไปหมดแล้วจัดรูปพิชคณิตนะดึงตัวร่วม x กำลัง m ออกมา เราสนใจกรณี x กำลัง m ไม่เป็น0นะครับนะตำราคณิตศาสตร์ก็ต้องพูดละเอียดนิดหนึ่งตัวประกอบพวกนี้นะรวมเทอมแล้วก็กลายเป็นพหุนามดีกรี3ในเทอมของ m นะหารยาวหารสังเคราะห์แยกตัวประกอบต้องฝึกทบทวนกันพอแยกตัวประกอบแล้วนะได้ m เป็น1 2ลบ1ใช้เหตุผลคณิตศาสตร์ว่า x กำลัง1 x กำลัง2 x กำลังลบ1อิสระเชิงเส้นต่อกันสมการอันดับที่3มีสูตรคำตอบ3สูตรอิสระเชิงเส้นต่อกัน ถือว่าเราได้สูตรคำตอบครบถ้วนแล้วผลเฉลยคือผลบวกเชิงเส้นของสูตรคำตอบที่ได้มาเพราะทำวิธีนี้เนี่ยนะแก้สมการหาค่า m เขียนสูตรคำตอบได้เลย สูตรคำตอบคือ c1x บวก c2x กำลัง2บวก c3x กำลังลบ1ตามค่า m ที่หามาได้อันนี้ก็คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะก็ไปฝึกกันนะจะใช้ DSO Traditional Form นะหรือไปใช้ Wolfram Alpha เอาไว้ตรวจสอบคำตอบกันนะนี่ก็ Wolfram Alpha เนี่ยพิมพ์และได้คำตอบเหมือนกันแหละเนี่ยสูตรผลเฉลยของสมการโคชีออยเลอร์อันดับที่2เนี่ยอันนี้ก็มองเป็นกรณีทั่วไปเลยนะ ax กำลัง2เนี่ย y double prime บวก bx y prime บวก cy เท่ากับ0เนี่ยแทนค่า y เท่ากับ x กำลัง m เนี่ยอันนี้เป็นสมการอันดับที่2เนี่ยแทนค่าเสร็จแล้ว m ก็จะเกิดเป็นสมการอันดับที่2เขาเรียกพหุนามดีกรี2ในเทอมของตัว m พหุนามดีกรี2ในเทอมของตัว m ก็ต้องมีรากอยู่2ตัวเนี่ยราก2ตัวเป็นจำนวนจริงต่างกันราก2ตัวซ้ำเนี่ยภาวะรากซ้ำเป็น2ราก2ตัวเป็นจำนวนเชิงซ้อนก็ต้องเป็นคอนจูเกตซึ่งกันและกันเนี่ยใช้ความรู้ก่อนหน้านี้ได้เลยกรณีที่1 m1 m2 เป็นจำนวนจริงค่าต่างกันเขียนสู่คำตอบได้เลย k1 x กำลัง m1 เนี่ย k2 x กำลัง m2 นี่เรียนถึงบทที่8แล้วนะเขียนสู่คำตอบได้เลยนะ ถ้าอยู่บทที่1 x กำลัง m x กำลัง m2 เนี่ย x กำลัง m1 x กำลัง m2 มันไม่เท่ากันเนี่ยก็ต้องอิสระเชิงเส้นต่อกันนะเนื้อหาทางทฤษฎีในบทที่1ตอนนี้บทที่8แล้ว เขียนสู่คำตอบเลยตัวอย่าง 8.1.4 เนี่ยอันนี้ก็สมการ Cauchy-Euler เนี่ยแทนค่า y เท่ากับ x กำลัง m นะแทนค่า y y prime y double prime จัดรูปเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้องเป็นพหุนามดีกรี 2 ในเทอมของตัว m แยกตัวประกอบได้ค่า m ออกมาแล้ว เขียนสูตรคำตอบเลย ด้วยเหตุผลว่ามันเป็นจำนวนจริงค่าต่างกัน สูตรคำตอบต้องเป็นตัวนี้ อันนี้ก็แนะนำเครื่องคิดเลขนะ MATLAB เนี่ยอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันนะ MuPad ก็ไปทดลองฝึกใช้ดูนะ คณะวิศวะอาจจะมี MATLAB ให้ใช้ฟรีนะคณะวิทยาศาสตร์นะก็น่าจะมีให้ใช้ฟรีได้ด้วยนะ กรณี m1 เป็นรากมีภาวะซ้ำ2ถ้ารากเป็นรากซ้ำนะอีกอันหนึ่งให้ใช้สูตรอินทิเกรต อันนี้ก็ทบทวนสูตรนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาก่อนหน้านี้อ้างสูตรอินทิเกรตได้เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นตำราก็เลยเขียนพิสูจน์ให้ มองตัวนี้เป็น px มองตัวนี้เป็น qx สูตรคำตอบคือ อันนี้มาจากสูตรคำตอบก่อนหน้านี้นะ แล้วก็จัดรูปเนี่ยกระจายสูตรอินทิเกรตให้เห็น แต่ความสำคัญของบทนี้เนี่ยเอาสูตรคำตอบไปใช้งาน ได้ y 2และมีสูตรเป็นตัวนี้ ก็แปลว่าถ้าอยากได้ y 2เดี๋ยวทำงานเพิ่มอีกนิดนึงคืออินทิเกรตพจน์นี้ สรุปแล้วเนี่ยนะสูตรคำตอบของกรณีรากซ้ำเขียนเป็นสูตรทั่วไปได้เลยนะ บอกว่าพอเราพบว่า m1 เป็นรากซ้ำเรารู้แล้วว่า m1 คืออะไรด้วยเหตุผลว่าข้างในนี้ภาษามอต้น discriminant ต้องเป็น0ก็เหลือเฉพาะพจน์นี้ได้ m1 แล้ว พอได้ m1 แล้วก็มาอินทิเกรตพจน์นี้เลย พออินทิเกรตแล้วได้สูตร y 2เลยพันรากซ้ำผลเฉลยทั่วไปคือ k1 x กำลัง m1 อีกตัวหนึ่งก็ k2 x กำลัง m2 คูณ log x เป็นสูตรคำตอบไว้อ้างใช้เลย ตัวอย่าง 8.1.5 นะสมการ Cauchy-Euler แทนค่า y เท่ากับ x กำลัง m แทนค่าในโจทย์ดั้งเดิม ตัว y หายไปแล้วเนี่ยสนใจกรณี x กำลัง m ไม่เป็น 0 จากตัวนี้มาที่นี่ต้องเป็นพหุนามดีกรี 2 ในเทอมของตัว m m เท่ากับลบ1ส่วน2ภาวะรากซ้ำ2สูตรคำตอบคือ k1 x กำลังลบ1ส่วน2บวก k2 x กำลังลบ1ส่วน2อย่าลืมคูณด้วย log x อันนี้ก็ใช้เครื่องคิดเลข MATLAB นะเครื่องคิดเลข MATLAB นั้นนะเวลาคำนวณต่อเนื่อง ค่าคงตัวมันจะเลื่อนไปนะ c1 c2 c3 c4 นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูพิมพ์สูตรคำตอบดูหลายตัวแล้ว อันนี้มันมาโผล่ที่ c6 กับ c5 ความหมายคือค่าคงตัวนั่นเอง กรณี m1 และ m2 เป็นจำนวนเชิงซ้อน ใช้ความรู้ม.ปลายก็แล้วกันนะ มันต้องเป็น conjugate ซึ่งกันและกันเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ก็เรียนมาแล้วล่ะนะในวิชา differential ก็พูดแบบ สูตรคำตอบนะอันนี้สูตรคำตอบเขียนเลย c1 x กำลังอัลฟาบวกเบต้า i c2 x กำลังอัลฟาลบเบต้า i เนี่ยมั่นใจได้เลยอันนี้คือสูตรคำตอบ แต่เขานิยมที่จะตอบในเทอมที่ไม่ติดตัว i เบต้า i คืออะไรเนี่ยเบต้า i คือ log x ตัว x กำลังเบต้า i นะตัวนี้ก็คือ e กำลัง log x ยกกำลังเบต้า i นะจัดรูปพิชคณิตนะใช้สูตรออยเลอร์นะใช้สูตรออยเลอร์เรียนตั้งแต่แคลคูลัส2อ่ะนะคลิปที่ครูบันทึกไว้ก็ไปดูนะตอนนี้จำหมายเลขไม่ได้นะ โดยสูตรนะออยเลอร์ e กำลังเบต้า log x i กระจายได้เป็น cos บวก i sin ตัวนี้มันติดลบเนี่ยก็เป็น cos ลบ i sin นะ รวมเทอมนะส่วนของ cos c1 บวก c2 ส่วนของ sin c1i ลบ c2i นิยมเขียนเป็นนะ y1 เท่ากับ x กำลังอัลฟา cos เบต้า log x เลือก y2 เป็น x กำลังอัลฟาคูณ sin เบต้า log x c1 c2 รวมกันเรียกชื่อว่า k1 ตัวนี้ถึงแม้เป็นเชิงซ้อนก็เรียกชื่อรวมกันว่า k2 สรุปแล้วนะผลเฉลยของกรณี m1 m2 เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะจัดรูปพิชคณิตแล้ว ผลเฉลยทั่วไปคือ k1 x กำลังอัลฟา cos เบต้า log x บวกด้วย k2 x กำลังอัลฟา sin เบต้า log x อัลฟาเบต้ามาจากไหนนี่ไงมาจากรากของสมการคือ L บวกลบเบต้า i มันเป็น conjugate กัน จงหาผลเฉลยของสมการคอชีออยเลอร์นะแล้วก็แทนค่า y เท่ากับ x กำลัง m diff 2ครั้งได้อะไร diff 1ครั้งได้อะไร แทนค่าเสร็จแล้วนะอ้างเหตุผลคณิตศาสตร์นิดหนึ่งสนใจกรณี x กำลัง m ไม่เป็น0นะแก้สมการหาค่า m ใช้สูตรนะนักเรียนม.ต้นเลยนะนี่พูดอ้างแบบนักเรียนม.ต้นเลยรากคือเนี่ยอัลฟาลบ1 x กำลังลบ1เบต้าคือ root 2เบต้าคือ root 2เพราะฉะนั้นกรณีสมการอันดับที่2เนี่ยมีสูตรคำตอบในระดับวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นั้นนะให้อ้างอิงสูตรใช้งานได้เลยนะเครื่องคิดเลข Mathematica เนี่ย dsolve เฉยๆ เห็นไหม dsolve เฉยๆ ก็จะพิมพ์ค่าคงตัว c2 cos log log แต่ถ้าเป็นใช้คำสั่งพิมพ์ในรูปแบบที่นิยมนะ traditional form ก็จะพิมพ์สวยงามขึ้นนิดหนึ่งมี subscript แต่ log ในที่นี้หมายถึง l n นะ log ฐาน e เอาละสำหรับสมการ Cauchy-Euler นะก็มีเท่านี้นะ คลิปถัดไปก็จะเป็นสมการเลอจองนะติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ